ต่อไปนี้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจ ที่จะทำความสงบ กันต่อไป คือนั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิอาตมาจะได้นำก่อน ให้ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาเบื้องขวาทับขาเบื้องซ้าย มือเบื้องขวาหงายทับมือเบื้องซ้าย วางไว้บนตัก นึกพุทโธหลับตาอย่ากลั้นใจ กำหนดใจของเราไว้ที่ใจคืออกเบื้องซ้าย อย่ากั้นลมหายใจ อย่ากดดันอวัยวะทั้งปวง ปล่อยร่างกายของเราให้สบาย นึกว่าเราอยู่คนเดียวเกิดมาคนเดียว ตายไปคนเดียว ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความวิเวก ความวิเวกนั้น มีอยู่สามประการ กายวิเวก จิตตวิเวกอุปธิวิเวก วิเวกนั้นแปลว่าปราศจากเครื่องกังวล เรียกว่าวิเวก หรือปราศจากสิ่งรบกวนเรียกว่าวิเวก กายวิเวก นั้น คือการแยกออกหมายถึงว่า อยู่ส่วนเดียวให้กายเรานี้ไม่ปะปนคนอื่น เรียกว่ากายวิเวก เมื่อได้กายวิเวกแล้วเราก็ทำจิตของเราให้สงบ ความสงบของจิตนั้นเรียกว่าจิตตวิเวก ถ้าจิตยังมีอารมณ์อยู่ตราบใด จิตนั้นก็ยังไม่เป็นจิตวิเวก ยังเป็นจิตที่เกี่ยวข้องกังวล แต่เมื่อจิตนั้นไม่มีอารมณ์ ไปปราดอารมณ์ทั้งปวงเหลือแต่พุทโธเท่านั้น ก็เรียกว่าจิตวิเวก อุปธิวิเวกนั้นได้แก่ผู้บำเพ็ญวิปัสสนา สามารถกำจัดกิเลสมีราคะเป็นต้นออกไปจากจิตได้ เรียกว่าอุปธิวิเวก วิเวกทั้งสามประการนั้นมีส่วนที่จะเป็นเครื่องอุปการะซึ่งกันและกัน เราต้องการความวิเวกบางท่านจึงได้ออกธุดงค์ ไปตามที่ต่างๆเพื่อที่จะให้ปราศจากเครื่องกังวล ในป่าในดงในถ้ำในภูเขาในบ้านร้าง อรัญเยรุกขมูเลวาสุญญาคาเรจะภิกขโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนที่จะทำให้เกิดความวิเวกนั้น อรัญเยคือในป่ารุกขมูเลคือใต้โคนต้นไม้ สุญญาคาเรในเรือนว่าง นี่เรียกว่ากายวิเวก ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เกิดจิตวิเวกในเวลาต่อมา พวกเราท่านทั้งหลาย ที่ได้ประชุมกันอยู่ใน ระยะที่พวกเราพากันอยู่จำนวนมากเช่นนี้ แต่เรามีความสงบมีความเงียบ ก็ชื่อว่าเป็นจิตวิเวกเช่นเดียวกัน ผู้ที่ไปอยู่ในป่าหรือผู้ที่ไปอยู่ในโคนต้นไม้ แต่ไม่มีความสงบ คุยกันบ้าง หรือ มีอะไรก็หัวเราะเฮฮากันไปตามเรื่องตามราว ถึงแม้จะอยู่ในป่าก็ไม่ได้กายวิเวก ถึงแม้จะไปอยู่ใต้โคนต้นไม้ก็ไม่ได้กายวิเวก แต่ถ้าหากว่าอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก ไม่มีเสียงอื้ออึงคะนึงไม่มีการคุยหัวเราะเฮฮา อย่างนี้ก็ถือว่าได้กายวิเวกเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น พุทธบริษัทที่ได้มาฟังธรรมเทศนา จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณลัทธิวัน นครราชคฤห์ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสาร เป็นหัวหน้า ได้นำประชาชนมาเป็นจำนวนถึง สิบสองหมื่น คน สิบสองหมื่น คนนั้นก็มากกว่าที่เรานั่งอยู่นี้ถึงหลายสิบเท่า และ ท่านเหล่านั้นก็ได้กายวิเวก เมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าแล้ว มีคนจำนวนมากไม่มีแม้กระทั่งกระแอมและกระ และการกระแอมไอ หรือไม่มีแม้กระทั่งจะพูดจาเสสวน เพราะฉะนั้นแม้จะอยู่เป็นจำนวนหมื่นจำนวนแสน ก็ถือว่าเป็นกายวิเวก ซึ่งในการต่อมา ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตั้งอกตั้งใจ ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้จิตวิเวกในเวลาต่อมา จิตวิเวกนั้นก็คือจิตของท่านไม่เกี่ยวข้องกังวลด้วยอารมณ์ ความคิดความนึกต่างๆไม่ได้มาเป็นภัยอันตราย เพราะจิตนั้นแน่วแน่ ฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งในที่สุดบริวารของพระเจ้าพิมพิสาร จำนวน สิบสองหมื่น คน ก็ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลเสีย สิบเอ็ดหมื่น คน ซึ่งก็เรียกว่าได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า แม้การอยู่จะมากมายเพียงใด แต่ว่ามีความสงบเงียบไม่มีแม้การกระแอมไอ ก็ได้ชื่อว่าเป็นกายวิเวก อันเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่ง ที่จะให้ถึงจิตวิเวก การปราศจากหรือการที่จะทำให้จิตของเราปราศจากซึ่งอารมณ์นั้น บางครั้งบางคราวเราก็ต้องอาศัย ผู้ที่อยู่ร่วมกัน ต่างคนต่างนั่ง ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างอดทน ถ้าเราจะไปทำอะไรสักคนหนึ่งก็อายเขา หรือเราจะไปทำเคลื่อนไหวอะไรสักนิดหนึ่งก็อายเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นก็เป็นการบังคับตนของตนไปในตัวเสร็จ ในสมัยที่ อาตมาเคยไปนั่งสมาธิร่วมกับ ประชาชนเป็นอันมากในอดีตนั้น ก็อาศัยเหตุอันนี้ เพราะในคราวที่เจ็บปวดเมื่อยอย่างหนัก ถ้าหากเราจะเคลื่อนไหวร่างกาย ก็จะแสดงว่าเรานี้เป็นคนไม่เอาไหน เป็นที่ดูถูกต่อเพื่อนฝูง ก็อาศัยความอดทนอันนั้น แต่ก็เพราะอาศัยความอดทนอันนั้น ในที่สุดจิตมันก็รวมบังเกิดผลขึ้นมาได้ เขาเรียกว่าอัญญมัญญัง อาศัยซึ่งกันและกัน นอกเหนือจากนั้น กระแสธรรมเทศนาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตสงบ ในสมัยที่ อาตมาเคยอยู่กับหลวงปู่มั่นในอดีตนั้น เคยมานั่งฟังเวลาท่านอธิบายธรรมะ บางครั้งท่านจะอธิบายถึงชั่วโมง บางครั้งท่านอธิบายถึงสามชั่วโมงก็มี ทำไมท่านจึงได้พูดนานนักหนา ทำไมท่านได้อธิบายมากนักหนา ทำไมถึงจะจดไหว ทำไมถึงจะจำไหว มากมายเหลือเกิน พูด พูดไปอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง เป็นเวลาสามชั่วโมงนั้น เป็นคำพูดนับเป็นหมื่น เป็นนับเป็นหมื่นเป็นแสนคำ ซึ่งไม่สามารถจะจดจำได้หรอก แต่ว่า ท่านได้เคยอธิบายว่า กระแสธรรมเทศนานั้น เป็นกระแสที่มีทรงอานุภาพ ที่ว่าทรงอานุภาพนั้น เพราะสามารถสะกดจิตของบุคคลให้สงบได้ เป็นความจริงในเมื่ออาตมาได้ฟังแม้จะเป็นเวลาถึงสามชั่วโมง ก็เหมือนกันกับเพียงนาทีเดียว เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า พลังจิตของท่านและกระแสธรรมที่ออกจากจิตของท่าน ได้ไปบังคับจิตของเรานั้น ให้ลงสู่ภวังค์หรือบังคับจิตของเรานั้นให้ลงสู่จุดใดจุดหนึ่ง ที่เป็นจุดที่จะเกิดพลังงาน หรือเป็นจุดที่จะเกิดความเยือกเย็น หรือเป็นจุดที่จะเกิดความละเอียดอ่อน และธรรมะนี้สามารถที่จะเข้าไปสู่จุดนั้นได้จริง เพราะฉะนั้นอาตมาจึงใช้วิธีการ ที่ได้เคยได้ผลมาแล้ว นำมาใช้ แก่ญาติโยมทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ หรือสถานที่อื่นๆ ก็ได้ผลตามลำดับมา เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า กระแสธรรมเทศนานั้นเป็นกระแสที่มีความคม และเป็นกระแสที่มีความลึกซึ้ง ผู้ที่ฟังนั้นไม่จำเป็นต้องจดจำ เพียงแต่กำหนดจิตให้เป็นภาชนะเท่านั้นเอง กระแสธรรมเทศนานี้จะลงไปสู่จุดที่ตนต้องการ ภาชนะถ้าหากว่าหงายก็สามารถรองรับน้ำฝนได้เต็มที่ ภาชนะหากว่าคว่ำ น้ำฝนตกเท่าไรก็ไม่ได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การที่กระแสธรรมเทศนาก็เปรียบประดุจจะน้ำอมฤต ที่จะเข้ามาชำระล้างจิต ข้อนี้จึงไม่มีความสงสัยเลย ในเมื่อท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจบพระธรรมเทศนา ท่านก็ได้ถึงซึ่งวิมุตติ คือความหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งมวล ประชาชนที่มาฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ในเวลาทุกวันทุกวันนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงพาสิทธิธรรมะต่างๆเข้าสู่หัวใจ พุทธบริษัทเหล่านั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนา มหาชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุมรรคผลธรรมพิเศษ ต่างๆ มีพระโสดาบันเป็นต้นทุกครั้งไป เราท่านทั้งหลาย แม้เราจะไม่ถึงแก่การบรรลุ แต่เราก็บรรลุสิ่งหนึ่ง คือความเย็น หรือความสบาย หรือความผ่องใส หรือความสะอาด หรือความสงบ ย่อมเกิดขึ้น นั่นแหละ เรียกว่าผลบังเกิดขึ้น การบังเกิดผลขึ้นนั้น หมายความถึงว่า ผลที่เกิดขึ้นจากความนิ่ง จิตของเราที่จะเกิดพลังได้นั้น เกิดขึ้นจากความนิ่ง เมื่อนิ่งเท่าไหร่ เมื่อรวมตัวย่อลงมามากเท่าไหร่ หรือเป็นหนึ่งมากเท่าไหร่ พลังจิตก็ยิ่งจะเกิดมากยิ่งขึ้นเท่านั้น การที่เราพากันสร้างความดีขึ้นนี้ หมายความถึงว่า ความดีย่อมจะยังความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น ความบริสุทธิ์นั้นจะต้องปราศจากอาสวะกิเลสเรียกว่าความบริสุทธิ์ กิเลสนั้นมีความโลภความโกรธความหลง มีราคะโทสะโมหะ สามประการเรียกว่าเป็นรากเหง้าของกิเลส รากเหง้าของกิเลสนั้นเป็นอยู่ภายในจิตของเราไม่ได้อยู่ที่อื่น ฝังสนิทอยู่ในจิตของเรานี้ตลอดดึกดำบรรพ์มาแล้ว นับเป็นอเนกชาติสังสารัง คือนับชาติไม่ถ้วน ที่กิเลสเหล่านี้ได้ฝังสนิทอยู่ในใจของเรา เพราะฉะนั้นเราจะเดินไปไหน เราจะมาที่ไหน เราจะอยู่อย่างไร อาสวะกิเลสเหล่านี้ก็คืออยู่ในจิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อเราพากันสร้างพลังจิตชนิดหนึ่งเข้า พลังจิตอันนี้จะเข้าไปเป็นการต่อสู้ คือการต่อสู้กับพวกกิเลส เหล่านี้ เมื่อการต่อสู้กันขึ้น มันก็เรียกว่ากระทบกระเทือน กิเลสมันเคยมีอำนาจ มันเคยเป็นใหญ่ในใจของเรา มาบัดนี้เรากำลังที่จะขจัดหรือเรียกว่ากำจัดมัน ซึ่งไม่มี ครั้งใดหรือไม่เคยที่จะถูกทำลายหรือถูกกำจัดเช่นนี้ มันก็จะต้องลุกขึ้นต่อสู้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่จะมาทำสมาธิหรือผู้ที่จะมาบำเพ็ญความดี จึงจำเป็นต้องต่อสู้มานับตั้งแต่เราคิด เราคิดว่าจะมาทำสมาธิอยู่ที่บ้าน ก็ต้องต่อสู้แล้วว่าเราจะมาดีหรือไม่มาดี ในที่สุดเมื่อเราแพ้ก็ไม่มา แต่ถ้าเราชนะก็มา ก็หมายความว่าชนะไปขั้นหนึ่ง เมื่อชนะแล้วมาถึงกลางทาง ก็ยังต้องลังเลและสงสัยว่า เราจะไปดีหรือไม่ไปดีกลับบ้านซะดีกว่าหรือไง อย่างนี้ก็เรียกว่าต่อสู้กันใหม่อีก เช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าของเราในครั้งที่พระองค์เป็นสิทธัตถะ เมื่อเสด็จออกจากมหาราชวังถึงกลางทาง ก็มีพญามารมาดัก บอกว่าอย่าไปเลยสิทธัตถะ ท่านกลับไปอีกเจ็ดวันเท่านั้น ท่านก็จะได้เป็นเจ้าจักรพรรดิแล้ว ท่านจะออกไปบวชทำอะไร พระพุทธพระสิทธัตถะในในขณะนั้นจึงได้กล่าวกับพญามารบอกว่า ดูก่อนพญามาร น้ำลายที่เราบ้วนออกไปแล้ว เราจะไม่เอามันกลับคืนมาอีก พระองค์ก็ชนะไป พวกเราก็เช่นเดียวกัน ในเมื่อเราชนะกลางทางแล้วก็มาถึงสถานที่ เมื่อมาถึงสถานที่ก็ยังคิดว่าเราจะเอาอย่างไรดี เมื่อเราเอาได้ก็ได้ เอาไม่ได้เรากลับซะหรือ อย่างนี้มันก็เกิดขึ้นในจิต แต่ในขณะนั้นเราก็ได้ต่อสู้ ในที่สุดมัน เราก็สามารถนั่งสมาธิได้ ก็ถือว่าชนะเป็นขั้นที่สาม จากนั้นก็เกิดความกระวนกระวายในจิตใจ อยากจะคุยบ้าง อยากจะพูดบ้าง อยากจะทำอย่างนั้นบ้าง อยากจะเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง อะไรๆต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นขันธมาร ที่จะมากระทำเรานี้ให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เรียกว่าเป็นเรื่องที่ต่อสู้ นี่หมายถึงพวกกิเลส เมื่อเป็นเช่นนั้นมาจนกระทั่งถึงอารมณ์ ที่เราจะทำให้จิตของเรานี้สงบ มันก็เอาทางไหนไม่ได้แล้ว มันก็เอาทางอารมณ์ อารมณ์เหล่านั้นก็เข้ามากวนใจของเรา บอกว่าเวลานี้งานนั้นยังมี เวลานี้งานนี้ยังมี แล้วเราทำไมไม่งานนั้น ทำไม่ทำงานนั้น มามัวนั่งอยู่ทำไม นี่มันก็ทำให้อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องต่อสู้กันใหม่ ต่อสู้ไปต่อสู้มาพวกมันก็แพ้ เหลือแต่จิตดวงเดียว เมื่อเหลือจิตดวงเดียวได้ ทีนี้ความชนะอยู่แค่เอื้อม ที่เราจะเหยียบศีรษะของพญามารได้แล้ว ก็คือความเป็นหนึ่งของจิต เมื่อความเป็นหนึ่งของจิตเกิดขึ้นเขาเรียกว่าน้ำจิต น้ำจิตที่เกิดความเป็นหนึ่งนี้ถือว่าเป็นสมาธิ ความเป็นสมาธิเกิดขึ้นครั้งใด ท่านทั้งหลายพึงเข้าใจว่าเราได้ชนะมารครั้งนั้น ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งร้อยครั้งพัน เราได้ชนะมันแล้ว เมื่อเราทำจิตของเราให้เป็นหนึ่งได้แล้วและเราชนะมันแล้วเราก็จะต้องรักษา ฐานะการรักษาฐานะต่อไปนั้นเป็นสิ่งที่เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาฐานะของความเป็นผู้ชนะให้ตลอด เพราะว่า เมื่อเราจับที่มั่นหรือเรียกว่าบุกยึดที่มั่น ของพวกกิเลสได้แล้ว เราจะไปปล่อยให้กิเลสมันกลับคืนมายึดที่มั่นอีกเราก็เป็นอันว่าเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีศรัทธาเพิ่มขึ้น มีศรัทธาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโดยที่เรารักษาฐานะความชนะของเราเอาไว้ให้ตลอดกาล หากว่าเรารักษาฐานะของเราให้ตลอดกาลได้ เราก็สามารถสร้างที่มั่นของเราให้เข้มแข็งต่อไป การสร้างที่มั่นของเราให้เข้มแข็งนั้น จำเป็นต้องใช้การใช้เวลา เราจะทำสมาธิวันเดียวให้สำเร็จไม่ได้ เราจะทำสมาธิเพียงชั่วขณะสำเร็จไม่ได้ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาอันยาวนาน จะเป็นห้าปีสิบปีหรือตลอดชีวิตเราก็ว่ากันไป อย่างอาตมาเคยสมาธิมาตั้งแต่อายุสิบสามมาจนกระทั่งถึงอายุหกสิบสี่ สมาธินั้นก็ยังต้องตั้งมั่นอยู่ตลอดกาล เพราะว่าพวกกิเลสอาสวะต่างๆนั้น มันไม่ได้เลือกว่าเราจะเป็นใคร องค์นี้เป็นสมเด็จ องค์นี้เป็นเจ้าคุณองค์นี้เป็นพระธรรมดาองค์นี้เป็นสามเณรแล้วกิเลสมันจะเลือกย่ำยีกระนั้นหรือก็หาใช่ไหม กิเลสมันก็สามารถย่ำยีได้ แม้จะเป็นพระใหญ่พระเล็กหรือจะเป็นสมเด็จหรือจะเป็นพระธรรมดาหรือจะเป็นใครก็ตามกิเลสย่ำยีได้ทั้งหมด ทางฝ่ายฆราวาสก็เช่นเดียวกัน ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นนายร้อยนายพันนายพล หรือจะเป็นอธิบดีหรือจะเป็นผู้ใดก็ตามตลอดถึงนายกตลอดถึงผู้เป็นรัฐมนตรีไม่ว่า กิเลสนั้นไม่ยอมเลือกบุคคลผู้ใดทั้งสิ้น ส มันสามารถที่จะเข้าย่ำยีได้ อำนาจที่เกรียงไกรที่สุดจะมีกองทัพมหึมา รถถังปืนใหญ่ต่างๆจะเอามายิงต่อสู้กับกิเลสนั้นยิงมันไม่ได้ แต่ว่ากิเลสสามารถที่จะย่ำยีพวกที่มี อำนาจต่างๆได้ทั้งสิ้นไม่ว่าใครทั้งนั้น และก็ไม่ว่าตลอดจนกระทั่งคนธรรมดามาจนกระทั่งถึงคนปกติ ถึงคนขอทานมาจนกระทั่งถึงพ่อค้าประชาชนทุกคนนั้นใครๆจะ คิดว่าเรานี่ เป็นผู้ใหญ่มีเงินมีทองมีข้าวมีของมากมีบริษัทมีบริวารมาก กิเลสมันจะไม่ย่ำยีเราเพราะว่าเราเป็นผู้มีหน้ามีตาอย่างนั้นก็ไม่ได้กิเลสไม่ได้เข้าใครออกใคร สามารถที่จะย่ำยีได้ทุกคน สามารถที่จะย่ำยีได้ทุกเพศทุกวัยทุกลักษณะ เพราะฉะนั้น มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือการทำจิตให้สงบคือความเป็นสมาธิของจิต ที่สามารถที่เราเองจะต่อสู้ไม่ให้กิเลสมันย่ำยีเราได้ เมื่อไม่เป็นเช่นนั้นกิเลส กิเลสที่ มันจะมาย่ำยีเราแต่เราก็ยังมีทางที่จะปะทะหรือมีกำลังต่อสู้กับมัน ก็ถือว่ายังค่อยยังชั่วหน่อย พวกที่ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อสู้กับมันหมดหนทางคือหมดหนทางที่จะสู้กิเลสได้ คนนั้นก็เรียกว่าถูกกิเลสตีย่อยยับไป การที่ถูกกิเลสตีย่อยยับไปนั้นเขาจะไม่มีสมาธิเขาจะไม่มีความดีไม่มีบุญไม่มีกุศลไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีภาวนาถูกกิเลสย่ำยีหมดสิ้นแล้ว เมื่อถูกกิเลสย่ำยีหมดสิ้นแล้วพวกเขาเหล่านั้น ก็จะต้องไปประสบชะตากรรมชะตากรรมที่จะต้องไปนรกบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างไปเกิดเป็นเปรตบ้างไปเกิดเป็นอสุรกายบ้าง เหล่านี้เรียกว่าถูกกิเลสย่ำยีเงินทองเข้าของทรัพย์สินสมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ทุกประการ ไม่สามารถที่จะช่วยได้ เมื่อถึงเวลาที่ถูกกิเลสย่ำยีแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด ผู้นั้นก็จะต้องลงไปสู่นรกไปสู่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่มีความต่อสู้มีความตั้งใจแน่วแน่ มีการต่อสู้คือต่อสู้ได้ เมื่อต่อสู้ได้แล้ว กิเลสมันย่ำยีเหมือนกันแต่ว่ามันย่ำยีไม่ไหว เรามีกำลังเหนือกว่า เราก็สามารถที่จะต้านมันได้ เมื่อต้านได้แล้ว เราไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปเป็นเปรต ไม่ต้องไปเป็นอสุรกาย ไม่ต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็พบพุทธศาสนา แล้วเราก็ได้มีโอกาสที่จะได้ปฏิบัติความดีอันนี้ คือปฏิบัติความดีให้ยิ่งขึ้นไป รางวัลที่จะได้ก็คือสวรรค์และพระนิพพานในที่สุด นั่นคือรางวัลแห่งการต่อสู้ด้วยความชนะ ด้วยเหตุอย่างนี้เราก็จงรักษาที่มั่น คือรักษาที่มั่นที่เราชนะแล้วนี่ ให้ชนะอยู่เรื่อยๆไป ถึงเราจะแพ้นิดๆหน่อยๆก็ช่างมันเถอะ แต่อย่าให้มันแพ้มากนัก แล้วเราให้มีส่วนชนะให้มากที่สุด ที่ว่าชนะให้มากที่สุดนั่นก็คือให้จิตนี้สงบให้มากที่สุด วันหนึ่งสงบครั้งหนึ่ง วันหนึ่งสงบครั้งหนึ่งก็พอค่อยยังชั่ว แต่ถ้าหากว่าเจ็ดวันสงบครั้งหนึ่งมันก็ค่อยยังชั่ว แต่ค่อยยังชั่วไม่มากนัก แต่ถ้าหากว่านานๆสงบครั้งหนึ่งคราวนี้เห็นจะแย่